แย่แล้วครับทุกคนคุณผู้หญิงติดอยู่บนหลังคาลงมาไม่ได้ เด็กน้อยคนนี้ก็ตัวเตี้ยช่วยไม่ได้แน่ๆเลย อ๋อข้างล่างมีอุปกรณ์สามอย่างครับทุกคน เอามาต่อตัวให้เด็กน้อยคนนี้เลย มาดูกันว่าจะช่วยคุณผู้หญิงลงจากหลังคาได้ไหม ใช้ไม้เลยได้ไหมชืบ เฮ้ย ไม้ยาวไม่พอครับทุกคนใครที่ช่วยคุณผู้หญิงลงจากหลังคาได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเทพ เอาก้อนหินไปต่อตัวให้เด็กน้อยคนนี้เลย จะช่วยได้ไหม เฮ้ย ยังช่วยลงมาไม่ได้เลยครับทุกคนแล้วต้องทำยังไงเนี่ย หรือว่าต้องใช้เก้าอี้ปะเอาเก้าอี้ไปต่อตัวให้เด็กน้อยเลย มาดูกันว่าจะช่วยได้ไหม เฮ้ย ก็ยังช่วยไม่ได้ครับทุกคนแล้วต้องทำยังไงเนี่ย เฮ้ย เห็นขวดน้ำยาอยู่ข้างหลังบ้านครับทุกคน ลองให้เด็กน้อยคนนี้กินน้ำยาปะ ชืบจะเป็นยังไง เฮ้ย เด็กน้อยตัวสูงขึ้นมากเลยครับทุกคน น่าจะช่วยคุณผู้หญิงลงจากหลังคาได้แล้ว ต้องใช้อะไรครับทุกคน มาดูกันว่าเด็กน้อยคนนี้จะช่วยคุณผู้หญิงลงจากหลังคาได้ไหม ก่อนรับชม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย ตัวสูงขนาดนี้เอาไม้ไปต่อให้คุณผู้หญิงลงจากหลังคาเลยได้ไหมจืบ เฮ้ย ไม่ได้จะต้องทำยังไงครับทุกคนถึงจะช่วยคุณผู้หญิงลงจากหลังคาได้ยากจริง